ครับผม ช่องบ่าวลำปาวพี่น้องสั่งรถไถมาอีกคันหนึ่งครับเพื่อนไหนสั่งให้ครับ นี่ Misubisi 7แรงครับตัวนี้ครับ พวนศาสตร์ได้คือกันครับถอด โรตารี่ได้ครับ เดี๋ยวไปแกะเบิ่งครับ
จักบาทเลย
ครับสวัสดีครับช่องบ่าวลำปาวพี่น้องมาเบิ่งครับรถไถมินิจิ๊บๆ คันที่3
บ่ได้ไปง่าย
Misubisi 7แรงครับตัวนี้ครับ สั่งมาลงมาหอดนะครับ
มื้อนี้ตัวสิ
7แรงมาครับ
ไปตอนไหนหั่นกะว่า
ตัวนี้
บ่อัน
มีเกียร์ low high คือกันครับ low high
แต่ว่าสิไปหั่นคือเก่าบ่
ตัวนี้พิเศษคือโรตารี่ครับ
สิไปหั่นคือเก่า
โรตารี่มี2เกียร์ครับความเร็วโรตารี่ พวนศาสตร์ได้ครับ
บ่ตัวสิไปอั่นขายหั่นคือเก่า
แล้วก็ มีกำเลี้ยว เนาะแฮนด์
บ่ไปแล้วเขาก็บ่
ตัวนี้ก็หมุนแฮนด์ครับ หมุนแฮนด์ได้ ตัวนี้ขึ้นสายพานครับลูกเตะ นะครับ Misubisi 7แรงนะครับสั่งมาจากเพจร้านรถไถพรวนดินเก่าญี่ปุ่นราคาถูกครับ เฮียอเนกทองอยู่ นี่ครับเพิ่งมาหอดพี่น้อง ใบพ่วนไม้ ยางไม้นะครับคันนี้ นะครับ มี เกียร์เดินหน้าอยู่4เกียร์ครับ ครับ แล้วก็
กะว่ามื้อ
ถอยหลัง2เกียร์ครับเต่ากระต่ายครับ
แก่มัน
พวนศาสตร์ได้ครับ พี่น้อง นะครับรถไถมินิจิ๊บๆ คันที่3นี่ครับรถไถเก่าญี่ปุ่น ตัวนี้ถอดโรตารี่ได้ครับผม ตัวปั้นถอดได้ครับ นี่ครับตัวถอด ตัวปั้นออกลากอุปกรณ์ครับ พี่น้อง นี่ รถไถมินิจิ๊บๆครับ ช่องบ่าวลำปาวพี่น้องขอฝากติดตามกันที่3แล้วครับ เก่าญี่ปุ่นครับผม
วันนี้จะพารถไถ Misubisi นะครับ มาพรวนนะครับพรวนให้ดู2รอบนะครับ แล้วก็สาด2รอบนะครับ อันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ลูกค้า นะครับ กาฬสินธุ์นะครับ หนุ่มลำปาวนะครับ คันนี้จะเป็นคันที่3เป็นคันที่3แล้วนะครับคันนี้ ลูกค้าซื้อเป็นคันที่3แล้วนะครับ ก็จะมีการพรวนดินสาดดินนะครับ เดี๋ยวเราจะพรวนให้ดู2รอบนะครับ พรวนให้ดู2รอบนะครับ แล้วก็ อีก2รอบจะเป็นการสาดนะครับ เวลาพรวนนะครับ เราจะเน้นพรวนรอบช้านะครับ เราจะเข้าลึกนะ ช่องของลูกค้านะครับ ก็จะชื่อ หนุ่มลำปาวนะครับผมเป็นรถไถมินิจิ๊บๆนะครับลองเข้าไปดูได้นะครับ คันนี้เป็นคันที่3แล้ว เอาละ แต่ทีนี้เราจะหมุนแฮนด์นะครับจะได้เป็นการสาดนะครับ ทีนี้พอสาดปุ๊บเนี่ยนะครับเราจะต้อง ทำเลยเกียร์โรตารี่ให้มันเป็นรอบเร็วนะครับ อย่างนี้นะครับจะเป็นรอบเร็วนะครับ นะครับจะเป็นการสาด ครับเร่งเครื่องหน่อย แบบนี้จะเป็นการสาดนะครับ นี่คิดว่าการสาดนะครับเดี๋ยวจะพรวนให้ดูแบบถอยหลังพรวนนะครับถอยหลังพรวน เราก็จะเน้นเกียร์ช้าเหมือนเดิมนะครับ เข้าเกียร์ถอยหลัง นะครับอันนี้ก็เป็นการพรวนถอยหลังนะครับ นะครับ ดูฮะดิน ควักดินขึ้นมา เข้าลึกเลยนะครับ ถอยหลังมา โอเคเดี๋ยวจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ